สวัสดีค่ะ สามเณรระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้ค่ะครูก็จะมาขึ้นหัวข้อ สับเซตเลยนะคะ ในหัวข้อที่ หนึ่งจุดสี่ ก็จะเป็น ใบงานที่ หนึ่งจุดสี่ ด้วยนะคะ อ่าสำหรับหัวข้อในวันนี้ค่ะ เราจะเรียนเรื่อง สับเซต นะคะ สับเซตก่อนอื่นเราต้องมาดูนิยามก่อนนะคะ นิยามของสับเซตเขาบอกว่าเซต A เนี่ยเป็นสับเซตของเซต B ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกทุกตัวของเซต B หมายความว่าไงคะ เซต A มีสมาชิกเป็นอะไรก็ตาม มันก็ต้องมีอยู่ในเซต B ด้วยนั่นเองนะคะ เครื่องหมายเหมือนตัว C ค่ะ แทนคำว่าเป็นสับเซตนะคะ ส่วนเครื่องหมายตัว C แล้วก็มีขีดทับเนี่ยแปลว่าไม่เป็นสับเซตนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเซต A มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม เซต B มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เราสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่า หนึ่ง สอง สาม ของเซต A เนี่ยไปปรากฏอยู่ในเซต B ด้วย นั่นหมายความว่าเซต A เนี่ยเขาเป็นสับเซตของเซต B แต่ เซต B ไม่เป็นสับเซตของเซต A เพราะว่า สี่ ไม่ได้อยู่ในเซต A นั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เราก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับนิยามเบื้องต้นแล้ว นิยามเข้าใจไม่ยากนะคะ ในเรื่องของสับเซตเนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูการหาสับเซต เขายกตัวอย่างค่ะ แบบแรกเซต A มีสมาชิกตัวเดียวเลยคือ หนึ่ง แต่ก่อนอื่นครูตอยขอดอกจันไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าเซตว่างเนี่ยเป็นสับเซตของ ทุกเซต อืม นั่นหมายความว่าเซตว่างเนี่ยเขาจะไปปรากฏอยู่ในทุกเซตเลย ถ้าเกิดเขาถามหาสับเซตต้องมีเซตว่างอยู่ด้วยเป็นหนึ่งในสมาชิกของตัวนั้น โอเคไหมคะ อ่ะ เรามาดูค่ะ อย่างในข้อที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่า A มีสมาชิกคือ หนึ่ง แต่เขาถามหาอะไรคะ สับเซต นะ สับเซตนะคะ สับเซตของเซต A ที่ไม่มีสมาชิกเลย หมายความว่ากรณีที่อะไรคะ ไม่มีสมาชิกอยู่ในเซต A เลย มันก็ยังมีสับเซตอยู่หนึ่งตัวปรากฏมา ก็คือเซตว่างนะคะ ต่อมาสับเซตของเซต A ที่มีสมาชิกหนึ่งตัวก็คือตัวที่ปรากฏให้เราเห็นนั่นเอง ก็คือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ต้องมีอะไรคะ ต้องมีปีกกลางให้มันด้วยนะ นะคะ อ่ะ ดังนั้นเนี่ย A เขาจะมีสับเซตทั้งหมดสองตัว ก็คือเซตว่างกับอะไรคะ เซตของหนึ่งนั่นเอง มา ในกรณีที่มีสองตัว จำคำว่าสับไว้นะคะ คำว่าสับ สับในที่นี้ก็คล้ายๆกับการหั่นใช่ไหม สับ เหมือนตัดเป็นชิ้นๆๆใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูค่ะ ถ้าเซต B มีสมาชิกสองตัวคือหนึ่งกับ สอง สับเซตของเซต B มีอะไรบ้าง แน่นอนตัวแรกเลยคือเซตว่าง และเป็นไงคะ ที่ครูตอยพูดไปเมื่อกี้ สับเซต สับเซตก็คือเอาอะไรคะ มีดมาหั่นออก มันก็จะได้อะไรคะ สมาชิกหนึ่งตัว สองตัว ตัวแรกก็จะเป็นอะไรคะ หนึ่งที่ถูกสับออกจากเซตใหญ่ สอง ที่ถูกสับออกจากเซตใหญ่ ถ้าเกิดเขาถามหาสับเซตที่มีสมาชิกหนึ่งตัว ก็ต้องสับออกให้เหลือทีละตัว โอเคไหมคะ ถ้าเกิดเขาถามหาสมาชิกทำไมคะ สองตัวก็คือ หนึ่งกับสองเลย แต่ที่เขาไม่ถามหาสมาชิกสามตัวเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันไม่มีนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นสับเซตทั้งหมดหรือพูดง่ายๆก็คือเซตที่โดนสับออกมาทั้งหมดเนี่ยมีกี่ตัว ก็จะมีตัวที่หนึ่งคือเซตว่าง อะไรคะ หนึ่ง สอง และ หนึ่ง กับ สอง สรุปแล้วสับเซตคือ สรุปแล้วสับเซตคือ อะไรคะ สมาชิก ของเซต ที่ถูก สับ ออกใช่ไหมคะ เออโอเคนะ และก็พ่วงเซตว่างเข้าไปด้วย เพราะเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนั่นเอง และเราก็จะมีวิธีเช็ค อ่ะครูตอยให้วิธีเช็คตรงนี้เลย วิธีการเช็คจำนวน ของสับเซต คือ สอง ยกกำลัง n อ่า n คือ n คืออะไรคะ พอรู้ไหม ใช่ n ก็คือ จำนวน ตัวเลข แต่ละเซตอ่าจำนวนของตัวเลขในแต่ละเซตที่เขาให้มาค่ะ เนี่ย อย่างเช่นเรามาดูข้อนี้ อันนี้เดี๋ยวให้เป็นก้อนเมฆไว้เนาะ อ่า เรามาดูของข้อนี้ สองกำลัง หนึ่งก็เท่ากับสองนั่นหมายความว่า A เนี่ยเขาต้องมีสับเซต สองตัวเห็นไหมคะ B มีสมาชิกสองจำนวน เพราะฉะนั้น B เขาก็จะ มี สับเซตก็คือสองยกกำลังสองก็คือสองคูณสองเป็นสี่เห็นไหมคะหนึ่ง สอง สามและสี่อ่าทีนี้ยังไม่หมดค่ะไปดูหน้าถัดไป กรณีที่เขามีสามตัวล่ะทำยังไงก็เหมือนเดิมเลยค่ะสับออกสับออกแต่ไม่ได้สับแค่นั้นนะเขามีสมาชิกสามตัวนั่นหมายความว่า อะไรคะไม่มีสมาชิกก็คือเซตว่างถ้าเขาถามหาสมาชิกหนึ่งตัวก็สับออกเป็นหนึ่ง สองและสามต่อมาเขาถามหาสองตัวก็จับคู่ค่ะเป็นหนึ่งกับสอง การจับคู่ต้องจับอย่างนี้นะคะหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสาม เห็นไหมต่อมาก็สองกับสามถามว่าแล้วสองกับหนึ่งได้ไหมคะคือจริงๆแล้วมันก็เป็นการจับคู่ที่ซ้ำกันใช่ไหมคะแค่สลับที่ตัวหน้าตัวหลังเนาะต่อมา แบบสามตัวก็ยกมาทั้งกลุ่มก้อนเลยคือ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สรุปแล้วเป็นตามที่ครูตอยบอกไหมวิธีการเช็คคือ สองกำลังสาม ก็คือ สอง คูณกัน สาม ตัวเป็น แปด นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด เป็นไงคะ ตรงเป๊ะเลย นี่ไง ข้อสังเกต เห็นไหมคะ ถ้าเซต A เป็นเซตจำกัด n อะไรคะ มีสมาชิก n ตัวแล้ว แล้วเซต A จะมีสับเซตทั้งหมด สอง ยกกำลัง n สับเซต อ่า เมื่อกี้เราเรียนรู้เรื่องสับเซตเฉยๆไปแล้ว ต่อมา เราก็ต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสับเซตแท้ อ้าว มันไม่ได้มีแค่สับเซตปกติแล้วนะ <laughs> มันมีสับเซตแท้โผล่ขึ้นมาแล้ว สับเซตแท้คืออะไร ไม่ต้องกลัวนะคะ คำว่าแท้ แท้หมายความว่าอะไรคะ ไม่มีเพิ่มเติมนั่นเองเนาะ real ถ้า A เนี่ยเป็นสับเซตของเซต B และ A ไม่เท่ากับ B เรียกว่า A เนี่ยเป็นสับเซตแท้ของ B หมายความว่าอย่างตรงนิยามอะค่ะ A มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม B มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยค่ะ แบบนี้เราก็สรุปได้ว่าอะไรคะ เซต A เนี่ยเป็นสับเซตของเซต B และ A เซต A เป็นไงคะ ไม่เท่ากับเซต B ถูกไหมอ่า เราเรียนรู้เรื่องเซตที่เท่ากันแล้วใช่ไหมคะ ตัวอย่างค่ะ จงหาสับเซตของเซต A แน่นอน สับเซตของเซต A ก็ถูกสับออกเป็นอะไรคะเนี่ย สองกำลังสามเท่ากับแปด เราก็สับออกมาให้มันเป็น แปด ชิ้นนะคะ แต่สับเซตแท้ของเซต A จะมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ ก็คือไม่มีอะไร ไม่มีตัวท้าย สรุปคือสับเซตแท้ไม่มีอะไรคะ ตัวสุดท้าย ง่ายๆเลยอ่ะ เรียกสับเซตที่เท่ากับเซตเดิมว่าสับเซตธรรมดาอ่ะจำไว้นะคะ เขาเรียกสับเซตที่เท่ากับเซตเดิมเนี่ยเรียกว่าสับเซตธรรมดา ตัวอย่างเช่น จากตัวอย่างหนึ่งเซตหนึ่ง สอง สามเนี่ยเป็นสับเซตธรรมดาของเซต A นั่นหมายความว่า ถ้าเซต A มีสมาชิก n ตัว เซต A จะมีสับเซตทั้งหมด สอง ยกกำลัง n ลบหนึ่งนั่นเองเออจริงๆแล้วก็คืออะไรคะ ลบอะไร ลบตัวท้ายออกไปนั่นเองเนาะอืม อย่างถ้าเกิดเรามองหาสับเซตธรรมดา มันคือ สอง ยกกำลัง n ใช่ไหมลูก แต่ถ้าเขาถามหาสับเซตแท้ก็คือ สอง กำลัง n ลบหนึ่ง ก็คือไม่เอาตัวสุดท้ายนะคะ อ่ะ สมบัติของสับเซต สมบัติของสับเซต สมบัติของสับเซตเขาก็มีข้อกำหนดให้ A B และ C เนี่ยเป็นเซตใดๆ เซต A อ่ะเขาเป็นสับเซตของตัวเองอยู่แล้ว ถูกต้องไหมคะ คือเซตทุกเซตเนี่ยเป็นสับเซตของตัวมันเองเนาะ ต่อไปเซตว่างเนี่ยเป็นสับเซตของเซต A ใช่ค่ะ เซตว่างก็เป็นสับเซตของทุกเซตถูกไหมอ่า ข้อหนึ่ง ข้อสองไปแล้วนะ ต่อมาข้อสาม ถ้าเซต A เป็นสับเซตของเซต B และเซต B เป็นสับเซตของเซต T เซต C แล้วเซต A ก็จะเป็นสับเซตของเซต C จริงๆแล้วเนี่ยมันคล้ายๆกับสมบัติการถ่ายทอดไหมคะ ที่เขาบอกว่า A เท่ากับ B และ B เนี่ยเท่ากับ C แล้ว A ก็จะเท่ากับ C ด้วยใช่ไหม อืม ในเรื่องของเซตก็ใช้สมบัติคล้ายๆกันนะคะอ่าแต่ว่าเขาจะไม่ใช้คำว่าเท่ากับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลว่าเท่ากับถูกต้องไหมคะ อืม ต่อมามันคนละความหมายกับคำว่าเท่ากับเนาะ มา ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ A เป็นสับเซตของเซต B และ B เป็นสับเซตของเซต A ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับ B ใช่ค่ะ จากนิยามตอนแรกที่เราดูเลย มันจะไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เซตทุกเซตเนี่ยจะไม่เท่ากัน ถ้าหากว่ามันไม่มีสมาชิกที่ทำไมคะ เหมือนกันใช่ไหมอืม อันนี้เป็นของเอ่อยกยอดมาจากหัวข้อ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะคะ เราก็นำมาใช้เนาะ ทีนี้เราก็มาดูแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดเขาบอกว่านักเรียนเนี่ยสามารถบอกได้ว่าเซตที่กำหนดให้เนี่ยเป็นสับเซตกันหรือไม่ และสามารถหาสับเซตของเซตที่กำหนดให้ได้ด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่ง จงหาสับเซตทั้งหมดของเซตที่กำหนดให้ในแต่ละข้อ อืม A เท่ากับเซตว่าง สับเซตทั้งหมดของเซต A ได้แก่ แน่นอนค่ะ มันก็ต้องเป็นเซตว่างใช่ไหมคะ ต่อมาข้อที่สอง ครูจะทำให้ดู เอ่อ ครูมาข้อที่ ข้อที่สามดีกว่า อ่า ครูมาข้อสามดีกว่า C เท่ากับอะไรคะ A กับ B นะคะ C เท่ากับ C มีสมาชิกเป็น สมาชิกเป็นอะไรคะ A กับ B สับเซตทั้งหมดค่ะ แน่นอน เซตว่าง แล้วก็อะไรคะ สับออกค่ะ เป็น A B และสุดท้ายก็คือ A กับ B ใช่ไหมคะ อืม ง่ายอะ ต่อไป สับเซตทั้งหมดของเซต E A อะไรนะ ต่อมาข้อที่ห้า อ่ะ เรามาดูนะคะ ถ้าเกิดเขาให้มาในกรณีแบบนี้ เราไม่ต้องสนใจนะคะ เรามองไว้เจ้าเนี่ยคือตัวอักษรสักหนึ่งตัวที่เป็นกลุ่มก้อนกลุ่มก้อนหนึ่งอะค่ะ แสดงว่าสมาชิกของเซต A มีแค่หนึ่งตัว โอเคไหม นั่นหมายความว่าจะได้สับเซตเป็นเซตว่างกับอะไรคะ เซตของ A B แค่นี้เองค่ะ ไม่ต้องมองให้มันยุ่งยากนะคะ เขาก็ชอบหลอกเราแบบนี้แหละเนาะ อ่า แล้วครูก็จะเหลือข้อยากๆไว้ให้นักเรียนทำนะคะ <laughs> อ่า ต่อมา ข้อที่สองใหญ่นะคะ จงพิจารณาข้อความในแต่ละข้อว่าถูกหรือผิด กำหนดให้ A เนี่ยมีสมาชิกเป็นศูนย์กับเซตว่าง ศูนย์ก็นับว่าเป็นตัวเลขหนึ่งตัวเลขนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็มาดูให้เราตอบคำถามก็คือติ๊กถูกกับติ๊กผิดนั่นเองเนาะ ข้อที่หนึ่ง ศูนย์เป็นสมาชิกของเซต A เป็นไหมคะ เป็น ก็เห็นอยู่ว่าเป็นใช่ไหมลูก ข้อที่สอง ศูนย์เป็นสับเซตของเซต A เป็นไหมคะ ไม่เป็น เพราะอะไร ดูดีๆนะ เพราะถ้ามันเป็นเนี่ย จะเป็นก็ต่อเมื่อศูนย์จะต้องเขียนให้อยู่ในรูปนี้ใช่ไหม มันถูกสับออกกลายเป็นสมาชิกหนึ่งตัว นั่นหมายความว่าแค่ศูนย์เพียวๆเนี่ยไม่เป็นนะคะ เพราะเซต A ในข้อนี้มีสับเซตเป็นเซตว่าง เซตของศูนย์ เซตของเซตว่าง แล้วก็เซตของอะไรคะ ศูนย์กับเซตว่างแบบนี้นะคะเอออย่างงงนะ ไม่ว่าเขาจะให้ตัวอะไรมาอยู่ในเซตอย่างเช่นเซตว่างเนี่ย เซตว่างมันปรากฏอยู่ในนี้แล้วก็ถือว่ามันมีตัวตนแล้วนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเซตว่างอันนี้ โอเคไหม มันคือคนละตัวกันนะ คนละตัวกันนะ ไม่ใช่ตัวเดียวกัน โอเคไหมคะ อ่ะ นอกนั้นก็จะให้นักเรียนหาถูกผิดนะคะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ กำหนดให้ A เนี่ยมีสมาชิกเป็น A B C และ B เนี่ยมีสมาชิกเป็น B C D ค่ะ จงหาข้อที่หนึ่ง เซตที่เป็นสับเซตของ A และเป็นสับเซตของ B ด้วยคืออะไร อืม แน่นอนตัวแรก เซตว่างเป็นสับเซตทั้ง A และ B ถูกไหมอ่ะ เราลองหาก่อนก็ได้ เซต A มีสับเซตเป็นเซตว่าง เซตของ A เซตของ B เซตของ C เซตของอะไรคะ A B เซตของ A C และเซตของอะไรคะ B C สุดท้ายก็คือเซตของ A B และ C อย่าลืมนะ เขาถามหาสับเซตเฉยๆ ไม่ใช่สับเซตแท้นะคะ ต่อมาให้เป็นปากกาสีเขียวก็แล้วกันเนาะ เซต B ค่ะ มีสับเซตเป็นอะไรคะ เซตว่าง B เซต B เซต C เซต D แยกกันนะคะ แล้วก็จับคู่ค่ะ จับคู่เป็นเซตของอะไรคะ B C เซตของ B D เซตของ C D และสุดท้ายก็คือเซตของ B C และ D นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็มาดูเป็นสับเซตของทั้งสองเซต สับเซตของทั้งสองเซตแน่นอนเซตว่างหนึ่งตัว แล้วก็มีอะไรคะ มี B ใช่ไหม มี B เหมือนกันทั้งคู่ แล้วมีอะไรอีกคะ C อ่า แล้วก็มีอะไรอีกคะ เอ ซี มีไหม ไม่มี แต่มี B C นอกนั้นไม่เหมือนกันแล้วเนาะ โอเคนะคะ แค่นี้ครูหวังว่านักเรียนจะ เข้าใจแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้ในใบงานที่ครูตอยให้นะคะ
สวัสดีค่ะครูตอยนะคะค่ะจริงๆก็รู้จักกันแล้วแหละครูตอยจะใช้คลิปนี้ในการอ่า ในการทำความเข้าใจในครั้งเดียวว่าในรายวิชาคณิตศาสตร์ของเราเนี่ยจะมีวิธีการเรียนอย่างไรนะคะ แบบแรกเลยครูตอยจะโน้ต โน้ตแบบที่หัวหน้าห้องค่ะโน้ตใบงานให้กับเราในทุกๆปีทุกระดับชั้นตั้งแต่เราเปิดเรียนมาเนาะอ่ะครูตอยจะโน้ตให้แต่ใบงานเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้ของครู แต่ครูรบกวนให้สามเณรนะคะ เตรียมสมุดเตรียมสมุดของวิชาครูครูขอให้แยกกันนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่สับสนเนาะอ่ะเตรียมสมุดแล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่ครูตอยให้ในแต่ละใบงานที่ครูตอยโน้ตให้เนี่ยค่ะทำใส่สมุดแล้วพอเรากลับมาเรียนปกติแล้ว เราก็เอามาส่งครูในวันนั้นนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย